เสร็จอีกแล้วนี่นะ ลองรถอีกแล้ว ที่สกลนครนะ รถเป็นฮีโน่สิงห์เทคนะ นี่ลองเรียบร้อยไปแล้ว เดี๋ยวพาดู โน่นไปโน่นแล้ว อันนี้ก็ใช้เวลาสี่วันนะจบเรียบร้อย จบภารกิจ นะ บอกแล้วนะใช้บริการช่างบอยไม่ผิดหวังแน่นอนนะรถออกมาทรงสวยๆนี่ เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูกันเลย ก็จบภารกิจเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรแล้ว นี่นะ จบสวยๆ ทรงรถก็สวยๆนะ นี่ประมาณนี้ เสร็จสิ้นภารกิจ เรียบร้อย สี่วันรู้เรื่องกระเด้งเรียบร้อยงงไปตามๆกัน นี่ท่านผู้ชม ว่าทำได้ยังไงนะ ที่สกลนครนี่งงกันไปหมดเลย เดินทางมาด้วยนะ เดินทางมาด้วยเดินทางมาเนี่ยเดินทางมารื้อรถเก่าด้วยรถรถเป็นฮีโน่สิงห์เทคนู่นนะ เดินทางมาด้วย รวมทั้งทำด้วยเนี่ยใช้เวลาแค่สี่วันรวมทั้งวันนี้นะอ่าสี่วันนะครับ งานก็จะมี รื้อรื้อของเก่าทิ้งหมดนะ แล้วก็ถ่างความกว้างของกระซีแล้วก็วางหัวเครื่องเกียร์เปลี่ยนคันหน้าเดินระบบลมภายในใหม่หมดนะถังน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะ บอกแล้วถ้ารถอย่างเงี้ยถ้าเราเลือกทำนะมันก็ มันก็จะได้ตามใจเรานะก็จะออกมาสวยๆแบบนี้เลย นี่สวยสูงสง่า นะผ่าเผย อลังการงานสร้าง นี่เป็นไงล่ะ สวยๆ นี่นะ ดูได้เลย สวยกริบ ตอนนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะยกกระบะขึ้นแล้ว นี่นะเตรียมตัวจะยกกระบะขึ้น จะยกกระบะก็ร้อยสแลกก็ใช้ได้เลยไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร คันนี้จบสวยสี่วันรู้เรื่องระบบภายในเปลี่ยนใหม่นะคันหน้าเปลี่ยนด้วยนะ คันหน้าต้องเปลี่ยน ไส้กรองเปลี่ยนใหม่ กรองตัวนี้ใช้เป็นของสามสี่สี่บ้านเรานะของนอกส่วนใหญ่แล้วก็จะดีไม่มีอากาศเข้านะ เวลาเราแยกน้ำมันอะไรอย่างงี้นะอากาศไม่มีเข้า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไร จบเรียบร้อยนะก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวขึ้นเหนือกันนะ เตรียมตัวได้ขึ้นเหนืออ่าจะไปอ่า ผมเสร็จจากนี้ผมก็จะกลับกรุงเทพก่อนนะ งานแรกเลยของเหนือก็ไล่ตั้งแต่นครสวรรค์เลยนะนครสวรรค์ก็ไล่ไพฑูรย์ ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะ ไล่ไพบูลย์หรือไล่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 ไพฑูรย์นี่แหละนะ หนึ่งคันแล้วก็ อ่าขึ้นไปอีกหน่อยจังหวัดตากนะ จังหวัดตาก นะจังหวัดตากอำเภอพบพระนะ ที่ที่สองที่ที่สามก็เชียงใหม่ อ่าพร้าวนะเชียงใหม่พร้าวนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมเลย นี่สามงานนี้ของเดือนหน้านะ ก็จังหวัดตากรอนิดนึงนะเดี๋ยวผมไล่ขึ้นไปเพราะว่าจะให้มันวิ่งย้อนไปย้อนมามันก็เสียเวลาผมนะ นะครับรอนิดนึงนะก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากไลค์แชร์ด้วยนะครับผม